ที่เห็นข้างหน้านี้คือยาง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เห็นรถจอดคู่กันพอดีก็เลยอยากจะ เปิดคลิปด้วยขนาดไซส์ก่อนเนาะ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่างกัน ต่างกัน โอเค วันนี้เราจะมาพูดเรื่องยางกันนะครับ โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของยาง โอเวอร์ไซส์กันนะครับ พอดีว่า รถผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมา เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ จากตอนแรก หนึ่งร้อยแปดสิบ อัพไปหนึ่งเบอร์ ก็ ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนละกันนะว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ยางอ่ะ ของรถเนี่ย มอเตอร์ไซค์สามารถ อัพได้หนึ่งเบอร์นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติอะสมมติว่า Ninja สี่ร้อย เนี่ย ยางเดิมโรงงานมันใส่มา หนึ่งร้อยสี่สิบ เราก็สามารถใส่ยางขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้คืออัพไปหนึ่งเบอร์นะครับ โดยจะไม่เกิดอันตรายใดๆ แต่ถ้าเกินกว่านั้นเพิ่มไปสัก สองสาม เบอร์อะไรเงี้ย จากโรงงานมา หนึ่งร้อยสี่สิบ ใส่ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ย ก็จะทำให้ไม่สามารถใช้ ยางได้เต็มที่ฮะ เนื่องจาก อ่ายางเนี่ยจะถูก ขอบล้อบีบอัดเนาะ องศาหน้ายางที่สัมผัสจะเปลี่ยนไปนะครับผม มันจะไม่ได้มาตรฐานเนาะ และเมื่อรถทำความเร็วสูงเนี่ย มันก็อาจจะสไลด์ได้ ส่วน ถ้าใครอัพมาแบบถูกวิธีเนาะ แบบผมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม คันนี้คือ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ยางเดิมติดโรงงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าผมอัพหนึ่งเบอร์เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้อดีก็มีนะครับ ข้อดีถ้าอัพมาถูก ถูก ถูก อะไร ถูกวิธีเนี่ย ก็คือนี่นะครับ หนึ่งเลยนะ นี่ ข้อดีนะ สวย เห็นไหม มันดูใหญ่กว่าเดิม แต่ว่าผมไม่มีเปรียบเทียบด้วยสิ ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันต่างกันขนาดไหนนะ ผมไม่มีเปรียบเทียบให้ดูนะ แต่นี่ฮะ มันจะดูเต็มเต็มหน่อย จะดูเต็มกว่าเดิมอ่ะ อ่ะ ข้อดีนะ ข้อดีข้อที่สองคือผมคิดว่า มันน่าจะลงได้เยอะขึ้นนะ แบบเทโค้งได้เยอะขึ้นนะ แต่อันนี้ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะ ยังไม่เคยไปทดสอบเหมือนกันนะ แต่ปกติยางเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยผมก็ หมดขอบได้ครับ แต่ว่ายางนี้ยังไม่หมดขอบเลย เห็นไหม ไม่รู้เห็นเปล่านะเนี่ย แสงแดดด้วยเนี่ย มันจะมี เนี่ยข้างๆเห็นไหม ยังลงไม่หมดเลย อันนี้ขับในเมืองนะ มันไม่มีทางโค้งให้ลงอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่า ทางขวาก็จะ ลงได้เยอะกว่าทางซ้ายนะ เพราะว่า ถนนเนี่ย ทางโค้งขวามันเยอะเนาะ ยูเทิร์นอะไรเงี้ยต้อง ตีโค้งขวาเยอะกว่าโค้งซ้ายนะ ส่วนข้อดีก็มีประมาณนี้แหละการใส่ยางใหญ่นะผมว่านะ ประมาณเนี้ยข้อดีเจอแค่สองข้อคือสวยกับคิดว่าน่าจะ ลงได้เยอะขึ้นนะสำหรับข้อดีที่ผมเจอนะ ส่วนข้อเสีย ข้อเสียการใส่ยางใหญ่ มีเยอะพอสมควรนะจากที่ผมไปดูคลิปคนอื่นเขารีวิวหรือว่า ไป search ตาม Google นะผมก็เอามาดัดแปลงก็มา mix เป็นคำพูดผมอีกทีนึงเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับผมก็ ข้อหนึ่งเลยเนี่ย ข้อหนึ่งนี่ข้อแรกที่ข้อนี้ผมสัมผัสมาเองกับตัวเลยว่า เรื่องของน้ำหนักมันรู้สึกได้ทันทีว่าน้ำหนักมันรู้สึกเหมือนเยอะขึ้นนะ เปลี่ยนมาปุ๊บแล้วผมลองไปคล่อมแล้วผมลองออกตัวรู้ทันทีว่า น้ำหนักเหมือนมันเพิ่มมาแน่นอนเนาะเพราะว่ายางมันใหญ่ขึ้น ข้อที่สองเนี่ยอันนี้ผมก็เจอกับตัวเลย เวลาเลี้ยวหรือเข้าโค้งมันจะรู้สึกว่า พลิกช้าขึ้นนะครับผม เรามันเลี้ยวเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจเราเหมือนเมื่อก่อนน่ะเนาะขนาดแค่เบอร์เดียวแบบรู้สึกได้ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลอง ลองไปอัพดูได้แล้วจะรู้สึกแน่นอนว่า รถมัน อ่าเลี้ยวยากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะแค่มันรู้สึกได้เฉยๆพอหลังจากนั้นขับไปประมาณ สองสาม อาทิตย์อาการนี้จะหายไปนะเพราะว่าเราจะชินเราจะขับได้เหมือนปกติไม่มีผลเสียอะไรแต่ว่ามันแค่เป็นความรู้สึกช่วงแรกเนาะที่รู้สึกว่ายางมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เลี้ยว ยากขึ้น ก็ต่อไปข้อที่สามเนี่ย ถ้าข้อเสียนะถ้าใครใส่มาไม่ ตรงตรงตรงเบอร์นะก็ ลักษณะของยาง มันจะบูดเบี้ยวไปเลยนะเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะ นี่ก็เป็น Ninja สามร้อยของช่องโมโตพาซ่า อ่าเมื่อก่อนนะนี่ผมขอยืมรูปเข้ามาหน่อยกันเนาะเนี่ย มันจะบูดเบี้ยวแบบนี้เลยก็ใส่ยางมาใหญ่เกินนะ จะไม่ผิดนะในคลิปเขาบอกว่า อ่าใส่ยางของ แซด แปดร้อยหรือว่าอะไรเนี่ยไซส์อะไรนะจะไม่ได้นะแต่ว่าอัพมา oversize เกินนะไม่ใช่หนึ่งเบอร์เนี่ย รูปลักษณ์มันจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ข้อเสีย อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่ายางตัวนี้ยี่ห้อนี้ฮะผมเปลี่ยนมาครับเป็น ไมตัส Speed Force เนาะนี่ฮะ รีวิวก็ไม่ได้อะไรจากเขานะครับรีวิวเฉยต่อไปข้อเสีย ข้อเสียต่อไปนะครับก็คือเรื่องนี้เลยราคาแน่นอนว่ายางที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงขึ้นนะครับผมก็แต่แต่ก็ไม่แพงจากเดิมมากเท่าไหร่นะแต่จำราคาไม่ได้ละ ถ้าใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ หรือว่า ไม่สิบางร้านมันก็อาจจะจัดโปรไม่เหมือนกันเนาะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปเนี่ยที่ผมไปเปลี่ยนยางเนี่ยผมมีคลิปขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะนี่ คลิปที่ผมไปเปลี่ยนยางมาถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการเปลี่ยนยางไงไปดูคลิปนี้ได้เนาะโอเคเนาะ ก็ ก็หลังจากเปลี่ยนยางมาแล้วเนี่ย สัมผัสแรกที่ได้นะ ยางมันนุ่มนุ่มมาก เพราะว่าเราใช้ยางเก่ามานานไง มันจะรู้สึกแข็ง แต่พอมาเปลี่ยนยางปุ๊บ ก็เนาะ ยางใหม่ก็ต้องนุ่มกว่าอยู่แล้วเนาะเนี่ย ก็สำหรับข้อเสียข้อต่อไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ หรือเปล่านะก็ นี่เลย นี่ นี่ ป้ายทะเบียนฮะ ติดล้อ ปกติยาง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดิมของโรงงานเนี่ย ผมใส่ป้ายพับเนี่ย มันสามารถกาง พับได้สบายเลยนะ แต่พอมาใส่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย อาการนี้เลย เนี่ย เนี่ย ติด เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ติดเยอะด้วยนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เอามือ เอามือทุบ ต้องใช้มือทุบทุบทุบดัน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 อะไรเงี้ย อ่ะ เห็นไหม ถึงจะเด้งออกมา อันเนี้ย พับก็ ติด ติดเยอะไหมอ่ะ ดูเองนี่ เนี่ยอ่ะ เนี่ยอ่ะ ติดเยอะเลยนี่ นี่คือข้อเสีย ของยาง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่อาจจะเป็นเฉพาะรุ่นนี้ก็ได้ เพราะว่ารุ่นนี้มันขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วว่า ท้ายมัน ต่ำ เออ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ย ท้ายมันต่ำเนาะ ก็อาจจะเป็นเฉพาะรุ่นก็ได้ แต่รุ่นอื่นใส่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มาก็อาจจะพับได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่ารุ่นนี้มัน ติดนี่ฮะ ก็ก่อนจบคลิปเนี่ยก็ฝากไปดูด้วยครับว่ายางติดรถโรงงานของเพื่อนๆทุกพี่ๆเนี่ย อันเดิมมันไซส์อะไรนะ จะได้เผื่ออยากอัพจะได้อัพอย่างถูกวิธีเนาะ คือบวกหนึ่งลบหนึ่งไปนะครับผมก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาไปเปลี่ยนยางเนี่ยช่างก็จะสามารถแนะนำเราได้นะ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าจะใส่ยางเกินขนาด เพราะว่าช่างเขาจะเตือนทุกคนแหละ ช่างทุกคนเขาจะจะจะเตือนลูกค้าว่ารถคุณใส่ได้แค่ไซส์นี้ไซส์นี้นะ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คลิปหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะมาสอนอ่าน อ่านรหัสข้างยางนะว่าเลขกับสัญลักษณ์ ตรงขอบยางเนี่ยว่ามัน หมายถึงอะไรยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ